สวัสดีจ้ามันดีก็อยู่ในห้องครัวแล้วเด้อจ้า นี่สิว่า ทำเมนู กุ้ง ผัดผงเคอรี่จ้ะ คือว่ากุ้งผัดผงกะหรี่นั่นแหละจ้ะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ ก็มีต้นเอ่อขึ้นช่ายอ่อนของเฮาเนาะจ้ะมันบ่ทันใหญ่เต็มที่ ก็มี เม็ดพริกพริกขะพริกหวานนี่แหละจ้ะมันเหลืออยู่ ลูกหนึงก็เลยเอามาใส่ แล้วก็เป็น อันนี้ก็เป็นดอกหอมจ้ะ ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นนมนะจ้ะ เราก็จะมาตีไข่ใส่ สองฟอง พริกไทยดำจ้ะ อันนี้สิเป็นผง เคอรี่หรือผงกะหรี่นี่แหละจ้ะ โอ้โหกิน โอเคจ้ะ เราก็สิตีเอาประมาณนี้แหละจ้ะบัดนี้เราสิไปผัดเลย เพื่อ บ่ให้เสียเวลาเวลา มันเลยเที่ยงล่ะ นี่เป็นวันอาทิตย์นำ โอเคจ้ะ บ่ใส่พริกเอ่อเม็ดพริกทุบหรอกเด้อจ้ะเพราะว่าเฮ็ดให้พ่อบ้านจ้ะ ทำจานเดียว ตามปกติถ้าเฮากินเองนี่เนาะ เฮาต้องตำพริกเฮาเอง พริกขี้หนูเม็ดแดง ตำใส่กระเทียมอันนี้บ่ได้ใส่กระเทียมเด้อจ้ะ เพราะว่า วันจันทร์เขาเจ้าเฮ็ดงาน หอมหัวใหญ่ลงจ้ะ โอ้ย ผิวขัวขมิ้น แต่เช้ายันเที่ยง ผัดให้หอมหัวใหญ่มันสลบกันได้จ้ะ เพราะว่า เราทำสไตล์ของเราเองหรอก มีหยังก็ใส่ใส่มันเข้าไป กุ้งใส่จ้ะ กับข้าวจานเดียว พริกลงไปใส่เลยจ้ะ ตอนนี้มาปรุงรสแล้วจ้ะ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย อยากมันเข้ม ตาลทรายจ้ะ รสดีจ้ะ ตอนนี้ก็สิราดนมใส่ลงไปเลยด้วยจ้ะ ราดนมกับไข่ใส่ลงไป เมื่อวานผัดกะเพรากุ้ง ใส่พริกหน่อยเดียวจมว่าเผ็ดว่าซั่น นี่เอาพริกสำเร็จใส่ ซิมเบิ่งเลยจ้ะ รู้สึกว่ามันสิออกเผ็ดจักหน่อย สร้างมันดอก กินเข้าไป บ่ตายดอก สิรอให้มันแห้งได้จ้ะ มันยังมันยังเอ่อเป็นน้ำอยู่ ว่าเฮาสิผัดแบบ แห้ง แห้งที่สุดเท่าที่จะแห้งได้จ้ะ โอเคจ้าเราก็จะเอาแห้งประมาณนี้เราก็ใส่ต้นหอมกับเซลเลอรี่ลงไปเลย คือว่าขึ้นช่ายนี่แหละทั้งรากมันเลย เพราะว่าต้นมันยังอ่อนอยู่จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ ปิดไฟเลยทีนี้ ปิดไฟตักใส่จานเลยจ้ะ นี่จ้ะบอกได้เลยว่าอร่อยจริงจ้ะ โอเคจ้ากุ้งผัดผงกะหรี่ของเราหรือว่าผัดเคอรี่ก็เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยจะเป็นตะกินบ่จ้าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละจ้ะสวัสดีจ้ะ